ขอเจริญพรผู้เข้าอบรมผู้เป็นวิทยากรในการต้มข้าวโพด นะครับการต้มข้าวโพดของเราในวันนี้เราจะมีหลายสูตรแต่เราจะให้ดูคลิปวิดีโอก่อนอันนี้เราจะแนะนำนะครับวันนี้ข้าวโพดที่ส่งมานะครับจากไหนนะสระบุรีนะครับ นี่นะครับ ข้าวโพดพันธุ์สวีทนะครับหรือข้าวโพดหวานทั่วไปนะครับเวลาที่เราปอกออกมาแล้วเราจะเห็นความตึงของเขานะครับมันจะเขาเรียกว่ามันเด้งใส่มือเลยนะครับนี่คือข้าวต้มข้าวโพดที่สดแล้วก็ใหม่นะครับแล้วก็มีความแน่นนะครับ ข้าวโพดที่ยังเป็นฝักสดอยู่จะมีสีออกเหลืองขุ่นๆนะครับหลังจากต้มแล้วจะมีความใสนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้มันหอมก็คือใบเตยแล้วก็เราจะมีเสริมด้วยเกลือนะครับหลังจากนั้น ที่เรามาดูคลิปหลายๆคลิปแล้วเรามาสรุปกันว่าเราจะใช้กรรมวิธีไหนประยุกต์ใช้เพื่อเป็นสูตรข้าวต้มข้าวโพดในสูตรของเราเองนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะได้รับการชมคลิปวิดีโอต่างๆเชิญชมได้ณบัดนี้
ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิพิไลค่ะ วันนี้ก็มีวิธีการต้มข้าวโพดหวานมาฝาก หลายๆคนเนี่ยเคยซื้อข้าวโพดกินใช่ไหมคะ หรือว่าหลายคนก็เคยต้มกินเอง แต่ปัญหาที่เจอก็คือ ต้มยังไงให้สุกพอดี ให้เม็ดเต่งตึงสวย ไม่เหี่ยวไม่ซีบไม่ย่น ดูแล้วน่ากินอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วิธีต้มข้าวโพดกินเองนะคะ ก็จะมีใบเตยสด ตัวนี้ใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ มีเกลือแล้วก็ข้าวโพดสดค่ะ แล้วก็น้ำสะอาด ส่วนผสมมีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเตรียมข้าวโพดก่อนค่ะ ข้าวโพดเราก็จะตัดส่วนหัวส่วนท้ายทิ้งก่อนนะคะ ปอกเปลือกข้าวโพดค่ะ หมุนมีดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะครบรอบแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะแกะเปลือกส่วนเกินออกค่ะ ส่วนที่เราไม่ต้องการเนี่ยคือเอาออกเลย เราก็จะได้ข้าวโพดลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้จนเสร็จเลยค่ะ
อาจารย์ทบทวนมาก่อนก็คือ
ใบเตยจะช่วยทำให้ข้าวโพดมีกลิ่นหอมขึ้นด้วยค่ะ
น้ำจะต้องเดือดก่อน ทุกคลิปเลยนะครับเพราะฉะนั้นสูตรหนึ่งที่เราจะได้ก็คือไม่ว่าจะจากสูตรไหนก็แล้วแต่น้ำต้องเดือดก่อนเสมอก่อนที่เราจะต้มข้าวโพดไปนะครับอันนี้เดี๋ยวเราให้ดูอีก
ใส่ข้าวโพดที่เราปอกเปลือกไว้ลงไปเลยค่ะ น้ำจะต้องท่วมข้าวโพดนะคะ ขึ้น ตอนแรกสีมันจะออกขุ่นๆขาวๆหน่อยนะคะ แต่พอต้มสุกเนี่ยสีจะสดแบบนี้เลยค่ะ เม็ดก็จะเต่งแบบนี้เลยนะคะ เคล็ดลับค่ะ ครบ 10 นาทีแล้วก็ปิดไฟได้เลย จากนั้นจะตักขึ้นแช่น้ำเย็นค่ะ
ไม่เกินจากนั้น แล้วก็แช่ในน้ำเย็นธรรมดา
ตึงไม่เหี่ยวอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ลองทำดูค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ
สูตรนี้คือไม่ต้มนานต้มแค่10 นาที
นี่เลยค่ะ ข้าวโพดต้มค่ะ อันนี้เราโพดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่แทะเองเนาะ ใครๆก็ทำได้ อันนี้เราจะชิมให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าข้าวโพดที่เราต้มเนี่ย อร่อยไหม อร่อยแค่ไหน กินเหมือนกระต่ายเลยค่ะ
นะเพื่อจะให้เม็ดเต่งตึงแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นเลยพันธุ์ข้าวโพดนะที่การใช้วันนี้ค่ะก็เป็นข้าวโพดหวานแต่การต้มไม่เป็นไม่รู้วิธีจากเมื่อก่อน3ฝัก10 บาทนะแต่เดี๋ยวนี้เป็น3ฝัก20ดูฝักซะก่อน ใหญ่เปลือกดูเปลือก นะให้มันสีเขียวๆค่ะมันก็ยังได้ความสดอยู่แต่งกลิ่นค่ะไว้มาค่ะในส่วนของข้าวโพดการก็ เปลือกติดมาแบบนี้นะเพื่อความสวยงามเนาะในการขายการก็จะแกะเปลือกออกนี่เลยเสร็จแล้วการปอกข้าวโพดเสร็จอันนี้เสร็จนะยังไปไม่ได้เดี๋ยวการจะเอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาข้าวโพดนะคะเอาไปต้มกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้าวโพดที่เราจะต้มนี่น้ำเดือดประมาณนี้ค่ะน้ำร้อนประมาณนี้เราก็เอาข้าวโพดอะค่ะหย่อนลงไป แบบนี้ต้ม6ฝักหม้อใหญ่ๆอยู่เลยก็คือตั้งแต่น้ำเดือดขึ้นมาค่ะการจะใช้เวลานะคะก็ยังไม่ปิดแก๊สก็ยังเดือดพักๆๆๆอยู่นะ10 นาที15 นาทีความหวานของมันไม่หวานนี่แหละค่ะมาอยู่ที่เวลาการต้มด้วยระยะเวลาการต้มค่ะก็คือเขามีความเหนียวเนาะแล้วก็มีความแข็งมากกว่าก็เพิ่มเวลาไปประมาณ15 นาทีเพิ่มไปอีกสักประมาณ5 นาทีนะคะอ้าวนี่เลยค่ะใบเตยใส่ใบเตยมานอนฝักมือเรียกกันอยู่เอ้ยเมื่อไหร่จะเอาฉันใส่ไปสักที <laughs> ฉันรออยู่นะ ลืมใส่ใบเตยนี่ไง เพิ่มความแก๊ส <laughs> ถ้ามันเดือดแรงๆเงี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไฟแรงเลยใช้ไฟกลางค่ะในการต้มนี่10 นาทียาวไป เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ อันไหนที่ว่ามันไว้กลิ่นหอมมากแล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะคะพอเวลาปิดแก๊สเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้นเอาไปใส่ในกระมังน้ำที่เราเตรียมไว้ค่ะ นี่ใส่กระมังน้ำที่เราเตรียมไว้แบบนี้เลยถ้าใครมีเป็นน้ำเย็นจัดๆเนาะน้ำแข็งลอยอ่ะก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างพ่อ ค่ะนี่เลยค่ะการเอาขึ้นจากน้ำนะคะตั้งทิ้งไว้เกือบเกือบชั่วโมงหนึ่งละนี่เลยค่ะดูความเหี่ยวค่ะไม่มีเหี่ยวให้เห็นเลยนี่เม็ดตึง
ดูไปทั้งหมด3คลิปนะครับสิ่งที่เราจะจับประเด็นได้ในการต้มก็มี3สูตร 1 ใส่น้ำเกลือใส่เกลือขณะที่ต้มและน้ำเดือดจัดอันดับที่2ก็คือ ต้มน้ำเปล่าเลยน้ำเดือดจัดแล้วค่อยไปใส่เกลือตอนที่ทำการล้างก่อนกินนะครับแล้วอันดับที่3ก็คือใส่น้ำตาลด้วยและหลังจากนั้นเอาข้าวโพดไปน็อกในน้ำเย็นแล้วก็ใส่เกลือเติมทีหลังเป็นการแช่น้ำเกลือแบบหนึ่งนั่นคือ3สูตรที่เราได้แต่จุดประเด็นที่เราได้เหมือนกันคือ1น้ำเดือดจัดต้มไม่เกิน10นาทีแล้วก็น็อกในน้ำเย็นที่ทั้ง3คลิปวิดีโอก็คือเหมือนกันเดี๋ยวเรามาสรุปสูตรแล้วดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
5 ชั่วโมงแล้วข้าวโพดก็จะบูดค่ะนำไปแช่ และน้ำที่จะใช้ทำน้ำเกลือก็จะเป็นน้ำต้มข้าวโพดนะคะ จะมีกลิ่นหอมๆของใบเตย สำหรับน้ำต้มข้าวโพดที่ใช้ก็ประมาณ 2 ลิตรหรือว่า 2,000 ml ค่ะ คนให้เกลือเลยค่ะ
คลิปนี้สั้นหน่อยเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งนะ
รับประทานมากๆเลย อ่อนๆเลยอะอ่อนๆเลย
จัดการข้าวโพดกันดีกว่านะครับเพื่อความรวดเร็วในการทำแล้วก็ที่แน่ๆข้าวโพดที่มาแบบนี้ห่มพลาสติกหรือว่าส่งมาหลายวันเราจำเป็นจะต้องทำความสะอาดทั้งหมดถ้าไม่งั้นต้มแล้วก็จะเปรี้ยวเร็วบูดเร็วนะไปเราไปเริ่มปฏิบัติการกันเลย ไม้กวาดไม่สวยเลยอยู่ตรงนี้ โทษนะแต่ลอง ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราทำถูกแบบเลย ถึงข้าวโพดอันไหนที่ว่าเปลือกมันยังสมบูรณ์ไม่หนามันนะเราก็เหลือไว้นิดหนึ่งเอาไว้ทำแบบมีเปลือก ถ้าไม่รีบกลับอ่ะเดี๋ยวได้เอาข้าวโพดต้มกลับไปกิน
ให้น้ำมา
ไม่เป็นไรค่ะคืออะไร นั่นแหละไม่เป็นไรค่ะคืออะไร
ลาง
นี่
ลาง
จริงพูดเรื่องจริง อาจารย์อยาก
เดี๋ยวให้แกไข่ก่อนเดี๋ยวไปล้างไปล้างมามันต้องล้างไล่คนอยู่เลย
ต้องน้ำก่อนนะ
มาเที่ยว15
จับทีที่ห้าเลย แล้วก็ที่มาจับที่ห้าคือตัวมีเครื่อง หรือก็เตรียมน้ำเย็นไว้แช่กัน
นี่หัวพวก
เตรียมน้ำเย็นไว้แช่
เล็กเล็กมั้งเลยบอกมั้ง
เอานั่งไป
ให้ตุ้มกันนะ ให้เกลือ
ตั้งเลยเนี่ย
ก็ไปแล้ววันเวียนปลาวันห้างวัดแล้วก็ไป แต่ข้าวโพดเรา ก็ว่านไปเลย
อ่า นี่ไง
เดี๋ยวไปไหนกันแหละพวกเราอ่ะครับทำไมค่าย เราทางกองไปแก่เส้นคุณตีเนี้ยอะไรจ้ะ ได้ยินกองจันเทียนของจังหวัดนะครับ
คุณบอกงาน เล่นครับ
ติดก่อน
เตะเลย ได้ไหม อยากจะอีกอ่ะ เนี่ยได้ต้องใต้วัดเลยนี่
เป็นไข้
เดี๋ยวดองมันเหลือง
ให้น้ำเย็นๆก็แบบจริงนะ
เปิดไหม ไม่เปิดเร็ว
ไม่นั่นไม่ได้ว่าเป็นการล็อก